คลิปนี้ก็สิพาทุกคนมาแจ่วเห็ดเฟืองเนาะค่ะ เห็ดฟางนั่นเอง หาเห็ดไคบ่มีค่ะพี่น้องค่ะ อยากกินแจ่วเห็ด เฮาก็ปิ้งจี่เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ สูตรนี้สิบ่ใส่หัวหอมกระเทียมนะคะ จะไม่ปิ้งใส่นะคะ เพราะมันจะไปดับกลิ่นเห็ด มันสิบ่หอมจ้ะพี่น้องจ้า มันสิบ่หอม สูตรนี้ก็ลองทำดูเด้อ เฮาก็ปิ้งแล้ว เฮาก็มาจี่เนาะค่ะ แจ่วเห็ดไคคือกันค่ะพี่น้อง ก็สิประมาณนี้เนาะค่ะ เฮาสิใส่ต้นหอมผักชีแทนนะคะ มันจะได้อร่อยอร่อยเนาะค่ะพี่น้อง เฮาก็ตำยั่วไปค่ะ ตำให้มันละเอียดจักหน่อยเนาะค่ะ ใส่ผงนัวจักหน่อยเด้อค่ะพี่น้อง อย่าใส่หลาย ผงสิหล่น ใส่บ่ใส่ก็แซ่บคือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง เฮาทำแซ่บเฮาก็แซ่บ ทำอร่อยมันก็อร่อยเนาะค่ะ ตำไปสักพัก เฮาก็สิมาใส่ต้นหอมผักชีนี่ล่ะค่ะ ต้นหอมผักชี ใส่ลงไปแล้ว เฮาก็สิมายั่ว ยั่ว ยั่วให้มันเข้ากันเด้อค่ะ ตำเข้าไปให้มันเข้ากัน ให้มันละเอียดเข้ากันนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน เราก็จะได้แจ่วเห็ดไคที่อร่อยอร่อยค่ะพี่น้อง แล้วก็จะมาเติมเครื่องปรุงกันนะคะ ใส่ปลาร้าลงไปจักหน่อย อย่าใส่หลายเด้อค่ะพี่น้อง มันสิเค็มนะคะ ปลาร้าหน่อยหนึ่ง น้ำปลาหน่อยหนึ่งเนาะค่ะ เฮาสิซิมก่อน ซิมแล้วพอดีแล้วเฮาจั่งว่ากันเนาะค่ะ ถ้าบ่นัวเฮาจั่งค่อยเติมเนาะค่ะ มันเป็นสูตรที่ไม่ได้ตายตัวเนาะค่ะพี่น้องคะ เพราะว่าเราทำน้อยทำเยอะ เราก็ใช้ปริมาณกะเอาเนาะค่ะ กะเอาเด้อพี่น้อง เห็ดประมาณขีดหนึ่งนั่นแหละค่ะ ซื้อมาบ่หลายดอก เพราะว่าเฮ็ดหลายก็บ่แซ่บ ซิมใส่มือเด้อจ้าพี่น้องค่ะ กินเองเนาะค่ะ สุดยอดเยี่ยมอร่อย มาจ้า กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ พี่น้อง ได้ส่ำนี้ก็แซ่บแล้วพี่น้อง มาเด้อ ผู้ใดอยากกินแจ่วเห็ดนำกัน มาแซ่บๆ นำกันเด้อ แซ่บอีหลีพี่น้อง ข้าวเบิดติ๊บพุ้นละ นี่ก็ผักสวนครัวเราไปเก็บมาได้ส่ำนี้ ฝนตกพี่น้องเอ้ย มีผักกาดหิน ผักกระถินอ่อนเนาะค่ะ ผักกระถินอ่อน แล้วก็ใบยอดกอก แล้วก็ผักไส่ ไอ้ขี้นกมะระ แล้วก็มะเขือเนาะค่ะ ก็ได้ส่ำนี้ล่ะ พอได้กับแกล้ม อิ่มแล้วเช้าหนึ่งพี่น้อง